สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมครับ คลิปนี้แอดก็มีคอมเมนต์จากทั่วโลกครับ ที่ให้การชื่นชมสาวไทยเรา หลังจากที่เก็บชัยชนะสี่นัดรวดในศึกรอบคัดเลือกโอลิมปิก ก็ไม่น่าเชื่อว่าสาวไทยเราจะเก็บได้ขนาดนี้ครับ ยิ่งแมตช์ที่ไม่น่าเชื่อเนี่ยก็น่าจะเป็นแมตช์กับโปแลนด์ที่เราเฉือนชนะเขาได้สามต่อสองเซต และอีกแมตช์หนึ่งก็เป็นแมตช์ที่เราพบกับโคลัมเบียเนี่ยแหละครับ เกมเนี่ยสูสีคู่คี่กันมาเกือบทุกเซตเลย และสุดท้ายก็เป็นไทยเราที่เบียดชนะได้อีกสามต่อหนึ่ง ซึ่งโคลัมเบียเองเขาก็ว่ากันว่าครับ ว่ากันว่าเป็นรองเพียงแค่บราซิลในทวีปอเมริกานะครับ คือการที่เราชนะโคลอมเบียได้เนี่ยทั้งแฟนของยุโรปเองหรือว่าแฟนจากหลายๆชาติ ก็ให้การชื่นชมเราครับว่าใจสู้และความสูงเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับสาวไทยเรา เพราะว่าเราเล่นกับทีมยุโรปหลายๆทีมเนี่ยเราส่วนสูงเป็นรองอยู่แล้วครับ และเราก็ชนะได้หลายๆทีมด้วย หลายๆชาติก็รู้ครับ อย่างอเมริกาบราซิลตุรกีเนี่ยก็ยอมรับสาวไทยเราอยู่แล้วครับว่าเป็นทีมที่ตัวไม่สูงใหญ่ แต่ว่าเล่นดีแล้วก็พร้อมที่จะเอาชนะทุกทีมครับ คือในบางคอมเมนต์เนี่ยถึงกับบอกว่าอยากให้สาวไทยเราได้ไปเล่นโอลิมปิกด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างยากเลยครับสำหรับสาวไทย เพราะว่าทั้งจีนและญี่ปุ่นไม่ผ่านรอบนี้ครับ โอ้โห อุตส่าห์ขึ้นไปอยู่หัวตารางตั้งนานครับ ทั้งญี่ปุ่นและก็จีน แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ไปในรอบนี้ทั้งคู่ครับ ต้องลุ้นในเงื่อนไขที่สองกับเงื่อนไขที่สามต่อไปครับ โอ้โห แล้วก็เป็นงานยากสำหรับสาวไทยเราด้วยเมื่อจีนกับญี่ปุ่นไม่ได้ไปครับ ญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเป็นทีมที่เสียดายที่สุด เพราะว่าเจอกับบราซิลขอแค่ชนะก็จะได้ไปโอลิมปิกทันทีครับ แต่ว่าญี่ปุ่นไปแพ้สามต่อสองเซต ก็ทำให้อยู่อันดับที่สามครับ ไม่สามารถผ่านเข้าไปสู่รอบนี้ได้ ซึ่งแต้มเนี่ยเท่ากันกับบราซิลเลยครับ การที่ทั้งญี่ปุ่นและก็จีนไม่ผ่านแบบนี้ส่งผลต่อเราด้วยครับ จะเป็นงานยากอีกสเต็ปหนึ่ง แต่ก็ต้องตามเชียร์กันต่อเลยครับ เอาล่ะเรามาดูคอมเมนต์ของแฟนทั่วโลกและก็ยุโรปกันบ้างครับ เขาจะว่ายังไงหลังจากที่เห็นเราเนี่ยชนะโคลอมเบียแบบนี้แล้วก็ชนะสี่นัดรวดสี่นัดติดต่อกันเลย หลายๆเม้นต์เนี่ยให้การชื่นชมเรามากๆเลยนะครับ มาเริ่มกันที่เม้นต์แรกกันก่อนครับ เม้นต์แรกเนี่ยเขาบอกว่า ราชินีของเรากลับมาแล้วเข้มแข็งคม นี่คือเธอบีมพิมพิชยาเนี่ยครับคอมเมนต์นี้ก็ชื่นชมพิมพิชยาครับ พิมพิชยาเนี่ยเกมนี้ทำแต้มสูงสุดครับทำไปสิบห้าแต้มประมาณนี้นะครับสำหรับพิมพิชยาส่วนอันดับสองเนี่ยก็เป็นอัชราพรครับ อันดับสามเนี่ยก็เป็นชัชชุออน ก็ตามสเต็ปนะครับ สามประสานช่วยกันทำแต้มได้เยอะมากครับเกมนี้ โดยเฉพาะอัชราพรเนี่ยคือโดดเด่นมาทั้งทัวร์นาเมนต์จริงๆครับ เธอสโมสรญี่ปุ่นที่คว้าตัวเนี่ยนั่งอมยิ้มเลยครับแบบนี้เมื่ออัชราพรของเราเนี่ยฟอร์มดีมากๆเอาล่ะมาต่อกันที่อีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่ายินดีด้วยกับทีมไทยโคลอมเบียเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งจริงๆเล่นได้ดีทั้งสองทีม อีกเมนต์หนึ่งเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่ายินดีกับประเทศไทยไม่เคยทำให้ผิดหวังฉันเป็นกำลังใจให้ เมนต่อมาครับเขาบอกว่าไทยแลนด์เป็นทีมที่ดีมาก ฉันอยากเห็นทีมเอเชียอย่างน้อยสามทีม รวมถึงคุณด้วยที่จะได้ไปโอลิมปิกเนี่ยครับอยากให้เราไปโอลิมปิกครับ แต่ว่าก็ต้องสู้กันแบบสุดใจนั่นแหละ อาจจะเป็นงานยากเพราะว่าทั้งจีนญี่ปุ่นไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ เราเนี่ยจบอันดับสี่ ส่วนจีนเนี่ยก็อันดับสี่ ส่วนญี่ปุ่นอันดับสามครับเอาเรามาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่าสาวไทยดูเหนื่อยๆนะ ชุดแรกยังดีเลย แต่พอช่วงหลังเนี่ยสาวไทยเหนื่อย แต่ก็ยังเอาชนะโคลอมเบียได้ เป็นเกมที่สนุกมาก ส่วนอีกเมนต์หนึ่งเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย เป็นทีมที่ฉันคาดไม่ถึงจริงๆ โอกาสที่จะชนะได้ทุกทีม ส่วนอีกเมนต์หนึ่งเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่ารอยยิ้มของคุณสวยงามพอๆกับความคิดของคุณ ไม่ว่าคุณจะแพ้หรือชนะ เราก็รักคุณประเทศไทยเนี่ยครับโอ้โห คือถึงขั้นรักประเทศไทยเลยนะครับเอาละต่อกันที่อีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าอัจฉราพรเซฟไทยแลนด์ในเซตที่สามเธอคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในตอนนี้แม่ก็เห็นด้วยครับคอมเมนต์นี้อัจฉราพรเนี่ย คือเขาดีทุกแมตช์จริงๆครับแล้วลงทุกแมตช์ด้วยนะแล้วลงเยอะกว่าเพื่อนอีกต่างหากครับแทบจะพักน้อยมากสำหรับอัจฉราพรครับทั้งเรื่องของร่างกายความฟิตก็ผ่านแล้วครับแล้วก็เรื่องของฝีมืออีก ที่โดดเด่นทั้งทัวร์นาเมนต์จริงๆเอาละต่อกันที่อีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเป็นเกมที่สนุกและผู้ชมก็เครียดมากโคลอมเบียเล่นได้ดีมากยินดีด้วยที่ทีมจะชนะสี่นัดรวดอีกเมนต์หนึ่งครับเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการแข่งขันที่เข้มข้นและน่าตื่นเต้นไทยเอาชนะโคลอมเบียได้แบบเฉียดฉิวขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยและยังคงแสดงผลงานที่ดีที่สุดของคุณต่อไปเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่าทีมไทยอารมณ์ดีแต่ว่าเซตเตอร์ต้องเพิ่มพลังหน่อยสิจากฝรั่งเศสฝรั่งเศสก็มาด้วยนะครับอีกเมนต์หนึ่งเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่สนุกและผู้ชมก็ตึงเครียดมากโคลอมเบียเล่นได้ดี ยินดีด้วยกับชัยชนะสี่นัดติดต่อกันของทีมไทยคุณทำได้น่าทึ่งมากต่อที่อีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าฉันเชียร์ทีมลาตินอเมริกาทุกทีมโคลอมเบียเล่นได้ดีมากแต่ว่าฉันก็รักทีมไทยด้วยโอ้โหจากโดมินิกันนะครับคอมเมนต์นี้ก็เชียร์ทีมไทยเราครับแต่ว่าเขาอยู่ในทวีปอเมริกานะครับเอาละต่อที่อีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่า ยินดีกับประเทศไทยด้วยสำหรับชัยชนะ เป็นเกมที่บ้าอะไรอย่างนี้บ้าจริงครับคือเป็นเกมที่ สู้กันแล้วก็แลกกันดุเดือดโดยเฉพาะเซตสุดท้ายเซตที่สี่เนี่ยดุเดือดจริงๆครับแลกกันแต้มต่อแต้มและก็เป็นสาวไทยเราที่ล้มเขาได้นะครับล้มโคลอมเบียจริงๆก็มีบางคอมเมนต์นะบอกว่าโคลอมเบียเนี่ยมีผู้เล่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีถึง สี่ คนเลยนะครับเอาเรามาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าสาวไทยเก็บชัยชนะได้ดีโคลอมเบียเล่นดีแต่ก็ผ่านมาได้ชัยชนะสี่นัดติดต่อกันต้องสร้างความมั่นใจให้กับอนาคตของสาวไทยแน่นอนจริงอยู่ครับสี่นัดติดต่อกันเนี่ย แล้วในรอบคัดเลือกโอลิมปิกด้วยนะครับแล้วเราชนะแบบนี้ก็น่าจะเป็นความมั่นใจอีกหนึ่งความมั่นใจ ที่ใหญ่มากเลยครับ การชนะในทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ๆแบบนี้สำหรับสาวไทยเรานะครับ เอาต่อกันที่คอมเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมของทั้งสองทีม ความมุ่งมั่นและการทำงานเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมเหมือนกัน เซตแรกยังแรงอยู่ แต่ว่าทีมไทยดูเหนื่อยๆ พวกเขาสู้จริงๆ ไม่ว่าจะมีมากแค่ไหนก็ทุ่มเต็มที่ และที่สำคัญเนี่ยพวกเขาเป็นทีมเดียวที่พลิกชนะทีมใหญ่ได้ หรือมันเป็นความผิดพลาด แต่ว่าใบหน้าของเขามีรอยยิ้ม นี่คือเสน่ห์ของทีมไทย โอ้โห ถือว่าหลายๆเม้นต์ในการชื่นชมเราพอสมควรเลยครับ สำหรับเม้นต์ของทั่วโลกหรือว่าชาติยุโรปหลายๆชาติ เอาเรามาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่าควีนวีมกลับมาแล้ว ผู้เล่นคนโปรดของฉัน อีกเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่าประเทศไทยแสดงให้โลกเห็นอีกครั้งว่าขนาดร่างกายเนี่ยไม่สำคัญเลย ไม่ต้องสงสัยสำหรับผลงานชิ้นเอกชิ้นนี้ ที่เขาชนะได้สี่นัดติดต่อกันในศึกรอบคัดเลือกโอลิมปิก และก็ชนะทั้งโปแลนด์และโคลอมเบียเนี่ยครับ โอ้โห อีกเมนต์หนึ่งครับ เมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโคลอมเบียเล่นได้ดีในนัดนี้ การโจมตีของประเทศไทยนั้นอ่อนแอลงเช่นเคย แม้ว่าในที่สุดพวกเขาจะชนะก็ตาม นี่น่าจะเป็นแฟนโคลอมเบียครับ ส่วนอีกเมนต์หนึ่งเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า โคลอมเบียเล่นได้ดีมาก ประเทศไทยแม้ว่าจะมีขนาดตัวเล็ก แต่ดุร้ายและก็ร้ายกาจมาก ราชินีแห่งเอเชีย ส่วนอีกเมนต์หนึ่งครับ เมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ทีมเอเชียทั้งหมดเนี่ยล้มเหลวในการคว้าตำแหน่งสองอันดับแรกในกลุ่ม มันจะขึ้นอยู่กับอันดับโลกจะผ่านเข้ารอบ ในกรณีนี้จีนและญี่ปุ่นอยู่ในสิบอันดับแรก เกรงว่าไทยอาจจะตกรอบ แต่ว่าอย่างไรก็ตามไทยก็มีผลงานที่ดีในทัวร์นาเมนต์ด้วยการเอาชนะประเทศเจ้าภาพอย่างโปแลนด์ ก็อย่างที่แอดบอกแล้วครับ การที่เราจะไปโอลิมปิกเนี่ยเป็นงานที่หินเอามากๆครับ เพราะว่าทั้งจีนและญี่ปุ่นไม่ผ่านเข้าไปเล่นโอลิมปิกในรอบนี้ครับ เขาเองก็ต้องไปลุ้นเงื่อนไขที่สอง แล้วก็ต้องแข่งขันกับเราอีกครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอันดับโลกของเราก็ตามทั้งจีนและก็ญี่ปุ่น แล้วโอกาสแซงยากครับ ถ้าเราเก็บฟอร์มไม่ดีจนถึง วี เอ็น แอล ปีหน้าครับ เห็นแบบนี้แล้วก็ส่งกำลังใจเชียร์สาวไทยกันเยอะๆครับสำหรับปีหน้า เอาเรามาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับ เขาก็บอกว่าขอแสดงความดีกับไทยแลนด์ ฉันมาจากบราซิล เนี่ยครับ บราซิลก็คอมเมนต์ชื่นชมเราเหมือนกันครับ อีกเมนต์หนึ่งครับ เมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณควรรู้ว่ามีผู้เล่นโคลอมเบียที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยถึง สี่ คน ส่วนอีกเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่าด้วยความรักและความเคารพต่อทีมโคลอมเบียที่กำลังเติบโต คุณทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งกว่าเราจริงๆในตอนนี้ เนี่ยครับ เป็นแฟนโคลอมเบียครับ คอมเมนต์นี้ ส่วนอีกเมนต์หนึ่งครับ เมนต์ต่อมาเขาก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดี คุณไม่จำเป็นต้องมีส่วนสูงในการเผชิญหน้ากับทีมที่สูงเท่าๆกัน ส่วนอีกเมนต์หนึ่งเป็นเมนต์สุดท้ายครับที่นำมาชมกันในคลิปนี้ครับ เขาบอกว่า วันนี้เนี่ยโคลอมเบียเล่นได้ดีกว่าไทยแลนด์ ตัวตีโคลอมเบียทั้งคู่แม่นยำกว่าของไทย โคลอมเบียก็มีการป้องกันที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกัน แต่สิ่งเดียวที่พวกเขาขาดก็คือโชคในการแข่งขันเกมนี้เนี่ยครับ คือช่วงท้ายเนี่ยน่าจะเป็นคอมเมนต์ของแฟนโคลอมเบียครับที่เข้ามาคอมเมนต์ ก็อย่างเทสบอกครับหลายๆชาติเนี่ยให้การชื่นชมเรา และก็ยังทึ่งนะกับการที่เราเนี่ยล้มทีมใหญ่ๆหลายๆทีมครับ อย่างที่สะใจที่สุดเนี่ยก็น่าจะล้มเจ้าภาพโปแลนด์ เพราะว่าแมตช์นั้นเนี่ยมีเสียงโห่ร้องดังกึกก้องกันทั้งสนามครับ เพราะเราเจอกับเจ้าภาพแล้วกองเชียร์เนี่ยเชียร์ได้กดดันมาก แต่ว่าสุดท้ายก็ทำอะไรไทยไม่ได้ครับ เชียร์ไปก็เหมือนกับกดดันทีมตัวเอง และก็แพ้เราไปสามต่อสอง และเกมนี้เนี่ยถึงแม้ว่าผู้ชมจะไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยลุ้นกันแบบตาโตเลยครับ เพราะว่าเกมเนี่ยออกรถออกชาติเหลือเกิน เบียดกันขึ้นนำเบียดกันชนะ ซึ่งสุดท้ายสาวไทยเราก็ทำได้ครับ คว้าชัยนัดที่สี่ในการแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิก ก็เป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์นะที่คิดว่าเราประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจ เพราะแน่นอนแหละการที่จะให้เราไปชนะอเมริกาหรือว่าอิตาลีก็เป็นงานที่ยากครับ ซึ่งอิตาลีกับอเมริกาเนี่ยก็ผ่านเข้าไปเล่น ก็ได้ผ่านเข้าไปเล่นโอลิมปิกเป็นที่เรียบร้อย ไทยเราก็จบอันดับสี่ครับ อันดับห้าเนี่ยเป็นของเยอรมันและอันดับสุดท้ายเนี่ยเป็นของเกาหลีที่ไม่ชนะใครเลยครับในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่สิ่งที่ต้องชื่นชมก็คือสาวไทยเราเนี่ยนะครับใจสู้กันมากๆ เล่นแบบไม่กลัวเลยทั้งตัวใหญ่ตัวสูง จะตีหนักตีแรงเนี่ยก็รับได้หมดครับ โคลอมเบียเนี่ยไม่ใช่ตีเบาๆนะครับ ตีหนักมาก แต่ว่าสาวไทยเราก็ยังรับได้ครับ ต่างชาติเนี่ยก็เชียร์เราไม่แพ้คนไทยเลยครับ ยังไงก็ต้องช่วยกันสนับสนุนครับวอลเลย์บอลไทย ตอนนี้เนี่ยฟอร์มกำลังโดดเด่น และก็มีสิทธิ์ไปโอลิมปิก ถ้าเก็บคะแนน ranking ได้เยอะๆ โอกาสไปโอลิมปิกก็ยังมีอยู่ครับ ไม่ถึงกับปิดกั้น ตามส่งแรงเชียร์แรงใจกันได้เลยนะครับ เอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตคอมเมนต์แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับคอมเมนต์แฟนบอลในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ